อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 7.12 นะคะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 2 บทที่ 7 ทศนิยม เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 32 นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการบวกทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาเริ่มแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 15.7 บวก 9.8 เราก็เขียนเลยค่ะ 15.7 นะคะ บวกกับ 9.8 เวลาเขียนนะคะ ให้ดูจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ เราก็บวกทำการบวกได้ตามปกติเลยค่ะ 7 บวก 8 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 จุดทศนิยมใส่ให้ตรงกันนะคะ 5 บวก 9 ได้ 14 บวกทด 1 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 1 บวกทด 1 ได้ 2 ได้คำตอบคือ 25.5 ค่ะต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 45.26 บวก 29.77 นะคะ เราก็เขียนโจทย์เลยค่ะ 45.26 บวก 29.77 จากนั้นก็ทำการบวกค่ะ 6 บวก 7 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 2 บวก 7 ได้ 9 บวกทด 1 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 9 บวก 5 ได้ 14 บวกทด 1 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 4 บวก 2 ได้ 6 บวกทด 1 ได้ 7 อย่าลืมใส่จุดทศนิยมนะคะ ข้อนี้ได้คำตอบคือ 75.03 ค่ะต่อไปมาดูกันในข้อที่ 3 ค่ะ 0.36 บวก 5.874 ทีนี้เนื่องจากว่า 0.36 เนี่ยเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง และ 5.874 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เราจะเติม 0 ต่อท้ายเลข 6 ไปอีก 1 ตัวนะคะ ก็จะกลายเป็น 0.360 ค่ะ เพื่อให้จำนวนตำแหน่งทศนิยมเท่ากันนะคะ ก็นำไปบวกกับ 5.874 ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการบวกไปตามปกติค่ะ 0 บวก 4 ได้ 4 6 บวก 7 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 3 บวก 8 ได้ 11 บวกทด 1 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 5 บวกทด 1 ได้ 6 อย่าลืมใส่จุดทศนิยมนะคะ ได้คำตอบคือ 6.234 ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 905.629 บวก 12.4 ในที่นี้นะคะก็เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งบวกกับ 1 ตำแหน่ง เราก็จะต้องเติมเลข 0 ต่อท้ายไปอีก 2 ตัว เพื่อที่ให้จำนวนทศนิยมเท่ากันนะคะ เราก็เขียนก่อนเลยว่า 905.6 905.629 นะคะ แล้วก็ 12.4 เราก็จะเขียน 12.400 นั่นเอง แล้วเราก็จับบวกกัน 9 บวก 0 ได้ 9 2 บวก 0 ได้ 2 6 บวก 4 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในหลักถัดไป อย่าลืมใส่จุดทศนิยมนะคะ 5 บวก 2 ได้ 7 บวกทดอีก 1 ได้ 8 0 บวก 1 ได้ 1 9 ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ 918.029 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 4.998 บวก 0.2 นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่เลข 0 ไปอีก 2 ตัวต่อจากเลข 2 นะคะ เพื่อที่ให้จำนวนตำแหน่งทศนิยมนั้นเท่ากันค่ะ เราก็เขียนเลย 4.998 บวก 0.200 นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการบวกค่ะ 8 บวก 0 ได้ 8 9 บวก 0 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 อย่าลืมใส่จุดทศนิยมนะคะ 4 บวกทด 1 ได้ 5 ค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ 5.198 ค่ะ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อที่ 6 ค่ะ 0.96 บวก 1.355 0.96 เราจะเติม 0 ต่อเลข 6 ไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น 0.960 นั่นเองค่ะ แล้วก็บวก 1.355 ค่ะ เราก็ทำการบวกค่ะ 0 บวก 5 ได้ 5 6 บวก 5 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 9 บวก 3 ได้ 12 บวกทด 1 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 ค่ะ 1 บวกทด 1 ได้ 2 ค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ 2.315 ค่ะ ต่อไปมาดูกันใน 4 ข้อข้างล่างนะคะ เราก็จะใช้วิธีการจับคู่ตำแหน่งของตัวเลขให้ตรงกันแล้วก็ทำการบวกนะคะ ข้อ 1 0.9 บวก 0.3 เราเริ่มจากทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก่อนนะคะ 9 กับ 3 9 กับ 3 บวกกันได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 1 ได้ 1 ได้คำตอบคือ 1.2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 0.38 บวกกับ 0.17 จับคู่กันบวกเหมือนเดิมค่ะ ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ก็บวกกับตำแหน่งที่ 2 ค่ะ 8 บวก 7 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 เวลาทดก็ทดในหลักถัดไปนะคะ 3 บวก 1 ได้ 4 บวกทดอีก 1 ได้ 5 ค่ะ ต่อไปใส่จุดทศนิยมค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 ค่ะ ได้คำตอบคือ 0.55 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ บวกกัน จับคู่ค่ะ 4 บวก 9 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 5 บวก 6 ได้ 11 บวกทด 1 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 6 บวก 3 ได้ 9 บวกทด 1 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 8 บวก 1 ได้ 9 บวกอีก 1 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ซึ่งในการทด 1 ในการทด 1 นะคะ อันนี้เราก็เขียนแบบนี้ก็ได้เนาะ จากนั้นก็นำ 2 บวกทดอีก 1 ก็กลายเป็น 3 ทศนิยม 3 ตำแหน่งอย่าลืมใส่จุดนะคะ ได้ 30.023 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 นี้นะคะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งบวกกับ 3 ตำแหน่งเห็นไหมคะ ให้เราเติม 0 หลังเลข 7 ไป 1 ตัว เพื่อที่จะให้จำนวนตำแหน่งทศนิยมมันเท่ากันค่ะ เพื่อที่ว่าคำตอบออกมาจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ 0 บวก 8 ได้ 8 ค่ะ 7 บวก 4 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 0 บวก 2 ได้ 2 บวกทด 1 ได้ 3 ค่ะ ใส่จุดค่ะ 7 บวก 5 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 1 บวกทดอีก 1 ได้ 2 ค่ะ ได้คำตอบคือ 22.318 นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะในการบวกทศนิยมในหน้านี้นะคะ ก็จะคล้ายกับหน้าที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเวลาเราเขียนบวกในแนวตั้งนะคะ ให้เรายึดที่จุดทศนิยมนะต้องตรงกันนะคะ แล้วก็จำนวนตำแหน่งของทศนิยมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากันนะคะ เพื่อป้องกันการบวกผิดพลาด ให้เราเติมศูนย์ลงไป จนกว่าจำนวนตำแหน่งทศนิยมจะเท่ากันนะคะ จากนั้นจึงทำการบวกลบตามปกติค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ